อ่ะสวัสดี นานๆจะมาไลฟ์สักที ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยนี่หว่า ไม่มีอุปกรณ์ จะตั้งขากล้องเลยนี่เฮียถือเอามือถือปืนข้างนึง แล้วก็ถือกล้องอีกมือนึง โอ้ยเฮียแล้วรถแม่งก็วิ่งไปวิ่งมาไอ้สัตว์ เนี่ยดูเลยเนี่ยถือปืนไว้ข้างนี่เฮียไม่ได้ใส่ลูกกระสุนเลย คือไอ้ปืนตัวเนี้ย ตอนนั้นกูซื้อมา 20,000 กว่าบาทเองมีทะเบียนนะ แล้วมันเป็นโมเดล64ลำกล้องหางหนูอะ ยาวๆเลยแม่งโคตรทุเรศเลยเฮีย แล้ว เจ้าของก็ตี turn เอา38ชิปไปมั้งแล้วมันก็ให้ตัวเนี้ยมาแล้วก็บวกเงินไม่กี่ตังค์ไปเลย ทีนี้ก็ กูมีเศษลำกล้องไง มีเศษลำกล้อง ของ357ไอ้โมเดล686อ่ะ ก็ไป ทำ เกลียวใส่เข้ามา ให้เหลือ2 นิ้วซึ่งมันไม่ใช่ลำกล้องเดิมของมันหรอกกล้องมันหนาเห็นไหมเนี่ย คือทำเองอ่ะนะมันก็ไม่ได้ว่าดีเดย์แล้ว <coughs> เดี๋ยวจะลองยิงดูคือ กระสุน6ตั้งแต่ปี2511ซื้อปืนมา ปืนมรดกเนี่ยขายกูมา เป็นสมิธชิป M36 แล้ว มันก็ มีกระสุนแถมมา12 นัด ซึ่งกระสุนเนี่ยแถมมาพร้อมตอนซื้อปืนเนี่ยนะ ก็เลยมาจะลองทดสอบดูซึ่งกระสุนเนี่ยตั้งแต่ปี11อ่ะปีนี้อะไร67อ่ะ ที่ดูนะแม่ง60 50 กว่าปีเนี่ย50 กว่าปี มันทำไมถึงจะต้องยิงด้วยปืน2 นิ้ว มันเคยสังเกตไหม ว่า ปืนที่ลำกล้องมันบวมอ่ะมันจะเป็นปืนลำกล้องยาว พอไปเจอกระสุนที่มันดินขับเสื่อมหรือเก็บไม่ดีโดนความชื้นโดนน้ำโดนไอเค็มเลยเนี่ยอายุมันสั้น พอเวลายิงไปมันจะดังฟู่ พอฟู่เสร็จปุ๊บเนี่ยนั่นแหละคือกระสุนมันค้างลำกล้อง เพราะลำกล้องมันยาวแรงอัดของกระสุนเนี่ย มันไปไม่พ้นลำกล้องมันก็คาไว้เราก็ไปยิงซ้ำบัดนี้ยิงซ้ำไปทิ้งโป้งทีนี้แม่งกลายเป็น2 นัดเลยนั่นน่ะคือลำกล้องแม่งเตรียมจะแตกแล้ว นั่นก็เกิดเป็นเงาวงพระจันทร์ขึ้นมา นั่นคือลำกล้องบวมเวลาเราเอาลูกกระสุนออกต้องตอกจากปาก ถอยออกมาที่ทางเข้าลำกล้องไอ้ทางเข้ากระสุน แล้วพอเวลาเราไปยิงซ้ำอีกที ยิงด้วยกระสุนธรรมดาเนี่ย เหมือน เรายิงไปเนี่ยลูกกระสุนเนี่ยมันรีดมาอย่างดีเลยแล้วไปเจอตรงที่มันบวมไง มันบวมตรงนั้นมันก็หลวมมันก็เหมือน เอาควยเสียบหีอ่ะแม่งกำลังเสียบลื่นๆอยู่ดี หีแม่งตดแม่งบานออกมาแม่งก็แกว่งคอแคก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 อยู่เงี้ยใช่ไหม มันก็เสียแรงขับไป เดี๋ยว ไอ้ปืนลำกล้อง2 นิ้วเนี่ยมันไม่ค่อยบวมหรอกเพราะว่า ส่วนมากแล้วแม่งกูเคยยิงนะกูใช้กระสุนเก่ามาเลยเก่ามากๆแต่ไม่รู้ว่าแม่งเก่า กี่สิบปีแต่ด้วยความนั้นเป็นเด็กไงเราก็กลัวปืนเป็นสนิมก็ฉีดโซเน็กแม่งเข้าไปที่กระสุนเนี่ยไอ้สัตว์เสื่อม กระสุนแม่งยิงไปแม่งดังฟิต แม่งตกอยู่ที่หัวแม่ตีนไอ้เหี้ยแม่งตกมากูตกใจเลยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยเม็ดอะไรมาเนี่ย แม่งเหมือนคนแม่งอมเม็ดบ๊วยอะแล้วพอเนื้อหมดแล้วแม่งฉุยเม็ดออกมาแม่งนะกระสุน หัวกระสุนแม่งตกมาจากปากลำกล้องเหมือนนะ ไปไม่เกินเมตร เพราะฉะนั้นกระสุนเนี่ยให้ได้จริงๆเลยนะ ไม่เกิน20 ปี คือ20 ปีลูกหนึ่งนัดหนึ่ง30 กว่าบาทตกตีไปเลยกล่องละ 1,700 1,700เนี่ยมึงอยู่ได้20 ปีมันก็คุ้มกับที่จะคุ้มครองชีวิตเธอไปใช้กระสุน 50-60 ปีซึ่งมันอาจจะยิงได้แต่ถามว่าเงิน1,000 กว่าบาทเนี่ยมันเสี่ยงกับมันไหมล่ะ คือกระสุนให้อยู่ที่20 ปีพอแล้ว20 ปีนี่คือต้องเก็บไว้ในที่แห้งนะมันอยู่ในที่ชื้นบางบ้านเนี่ย ดูได้เลยถ้าเกิดว่าในบ้านบางบ้านแม่งชื้นอ่ะมันมีความชื้นจากพื้น เอ็ง ดูที่เครื่องใช้ดูที่โลหะในบ้านตู้เหล็กเนี่ยจู่ๆแม่งก็เกิดผุในบ้านนั่นน่ะในบ้านมีความชื้นเอ็งไม่ต้องดูที่ตู้เหล็กปืนเนี่ยวางไว้เฉยเนี่ยมาโดนความชื้นมันก็เป็นสนิม เนี่ยจังหวัดที่ติดชายทะเลนะแม่งเสียเปรียบ ราชบุรีนครปฐมเนี่ยสบายแม่งห่างจากไอเค็มทะเล เหี้ยพกยังไงก็เป็นสนิมยากสมุทรสาครนะมึงชโลมน้ำมันอย่างดีเดี๋ยวพอน้ำมันแห้งสนิมแดก เดี๋ยวจะลองทดสอบ ลูกกระสุนนะ เนี่ยปืนยังไม่ได้ใส่กระสุนเลยเดี๋ยวกู หาที่พิงโทรศัพท์ก่อน กระสุน50 กว่าปี55 ปี เนี่ยปืนเนี่ยกระสุนน่าจะเป็นยี่ห้อวินเชสเตอร์นะ แต่สมัยก่อนมันเป็น W อ่ะ W.W 38 Special คือนี่กูเสี่ยงมากเลยเนี่ยสัตว์ไม่รู้ปืนแม่งจะเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วยิงเสร็จก็ต้องไปล้างโอ้ อ่ะ เดี๋ยวลองยิงให้ดู คือปืนตัวนี้แม่งปืนแต่งมาด้วยไอ้เหี้ย ก็ไม่รู้แม่งจะสับแตกก็นะเพราะว่าแรงสับมันเบาใจก็ไม่อยากจะยิง ลงดินลงน้ำหรอกเดี๋ยวไม่โดนมดโดนปลาเหี้ย เวรกรรมกูอีก ยิงลงดินได้นะ แตกไม่แตกวะ โอ้โหแตกหูแทบแตกไอ้นาหี นี่ลูกจริงไปแล้วเนี่ย หมดหมดหมดตูดแม่เช็ดมีเท่าไหร่ก็หมด กระสุน50 กว่าปีไม่เหลือ นี่ขนาดปืนแต่งนะ รอยต่อก็ ตรงทุกนัด กระสุน55 ปีไม่65 ปีเมื่อกี้ตอนโพสต์พิมพ์ผิด บวกเลขตกไปหน่อย